สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลย หรือสายด่วนปิดด่วนนะคะ ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ วันนี้นะคะทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ มาใน อี พี ที่ สี่ร้อยหนึ่ง ค่ะพี่ขา สี่ร้อยหนึ่ง นะคะ สี่ศูนย์หนึ่ง นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน กันเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเราไปเริ่มนะคะ เริ่มรายการแรก รายการที่หนึ่งกันเลยค่ะ รายการแรกนะคะ รายการที่หนึ่งนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปี สองห้าศูนย์สาม เนื้อทองแดงรมดำค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปี สองห้าศูนย์สาม เนื้อทองแดงรมดำค่ะ สวยๆ เดิมๆ เก่าๆ แบบนี้เลย ด้านหลังเหรียญเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลังเหรียญ ขอบข้างค่ะ ขอบข้าง เนี่ยนะ สวยเดิมเลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เม็ดตาเห็นชัดเจนแบบนี้ รายการที่หนึ่งค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการที่หนึ่ง รายการต่อไปค่ะ รายการที่สอง เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักแบบนี้ค่ะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลย นี่นะคะ พระปิดตานะคะ เป็นพระเนื้อผงคุกลักเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังสวยเดิมนะคะ สวยเดิมเนื้อผงคุกลักแห้งๆแบบนี้ รายการที่สองค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สอง เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สองค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สาม เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือเนื้อสีทองนะคะ มีตัวทอด้านหน้า เนี่ยนะ สวยๆเลยค่ะ เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือนะคะ ขอบข้างค่ะ เป็นแบบนี้ รายการนี้นะคะ รายการที่สาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สาม รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่ รายการที่สี่นี้นะคะ เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่หนุมานแบบนี้นะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆเลยค่ะ กันน้ำได้ ผงจุกเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยนะ ผงจุก องค์พระเก่าๆแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่สี่ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่ หลวงพ่อปานเนื้อดินนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สี่ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้า เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆนะคะ เม็ดแร่เห็นชัดเจนแบบนี้เลย มีเม็ดแร่ด้วยนะคะ องค์นี้ เนี่ยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ห้า สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกค่ะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ด้านหลังจะเขียนว่าวัดหนองกระโดนปีสองสี่เจ็ดศูนย์ เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญทรงสี่เหลี่ยมค่ะ เนื้อทองแดงรมดำนะคะ เก่าๆสวยๆ สภาพดูดีแบบนี้ รายการนี้นะคะ รายการที่หก สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่หก เนี่ยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อกะลาค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระปิดตาเป็นเนื้อกะลานะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิมแบบนี้เลย พระปิดตาเนื้อกะลาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ รายการที่เจ็ดค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เจ็ด รายการต่อไปนะคะ รายการที่แปดค่ะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุนะคะ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะคะ องค์นี้ พระสมเด็จพิมพ์สารฐานแซมนะคะ ไม่ทราบกุ เนื้อผงเก่าๆหนึบๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เนื้อผงเก่าๆนะคะ เนื้อผงหนึบๆแบบนี้เลย พระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะคะ สวยเดิมเลยค่ะ ไม่ทราบกุ รายการที่แปด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่แปด พี่ๆท่านไหนสนใจค่ะ แอด อ่า แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่แปด สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่เก้า เป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆเขียวๆแบบนี้มีรอยจานนะคะ เนี่ยนะ พระเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อเขียวๆแบบนี้เลยมีรอยจาน สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่เก้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เก้า รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบนี้ค่ะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุข เนี่ยนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนื้อสีเงินเงินด้านหลังเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะ สวยเดิมค่ะ เนี่ยนะ รายการนี้ค่ะ รายการที่สิบ สามร้อยบาท เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการหนึ่งหนึ่ง รายการที่สิบเอ็ดนี้ค่ะ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีสองห้าหนึ่งสี่นะคะ องค์นี้ โห หายากๆนะคะ หายากนะ น้องเพิ่งเคยเจอนะคะ เหรียญนี้ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญปีสองห้าหนึ่งสี่ค่ะ เนื้อทองแดงรมดำเป็นเหรียญกลมนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดง ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นรูปแม่นางกวักนะคะ ด้านหลัง สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสอง เป็นพระนางพญาเนื้อดินค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะ พระนางพญาเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เม็ดแร่มวลสารชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้สวยเดิมนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้ รายการนี้ค่ะ รายการที่สิบสอง สามร้อยบาท พระนางพญาเนื้อดินนะคะ รายการที่สิบสอง สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสาม เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์ เนื้อทองแดงรมดำค่ะ เหรียญนี้นะคะ อ่ะ ให้ดูชัดๆเนาะ เหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์นะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆค่ะ ด้านหลังเป็นตัวหนังสือแบบนี้นะคะ เส้นเหรียญสวยๆ สภาพดีเลย เนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้ รายการที่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสี่ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดี ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะ เหรียญหล่อโบราณสวยๆแบบนี้ รายการนี้รายการที่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสี่นะคะ สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบห้า เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่หกเจ็ดนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่หกเจ็ด เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะ สวยเดิมเลยค่ะ รายการที่สิบห้านะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้า พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์นะคะ ฝากกดแชร์กันไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดกันเนาะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จะส่งฟรีทุกรายการนะคะ ไม่บวกเพิ่ม ได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่สิบห้า สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบหกนี้เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์รายการนี้รายการที่สิบหกค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่เนื้อทองแดงรมดำนะคะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย สวยเดิมสภาพดีนะคะ สวยเดิมสภาพดี รายการนี้รายการที่สิบเจ็ดค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเจ็ด เนี่ยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบแปด เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เก่าๆเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ ด้านหลังจะเห็นรอยจานยันนะคะ ด้านหลังมีรอยจานยันชัดเจนเลย เนี่ยนะคะ พระปิดตาค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆเขียวๆแบบนี้ รายการที่สิบแปด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบแปดค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเก้า องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อ เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงิน เนื้อทองแดงผิวไฟค่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินเนื้อทองแดงผิวไฟนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าสี่ศูนย์ค่ะ ตัวเหรียญนะคะ เป็นปีสองห้าสี่ศูนย์ เนื้อทองแดงผิวไฟเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญสวยนะคะ เนื้อทองแดงผิวไฟรายการที่สิบเก้าค่ะ เหรียญนี้ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเก้า รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ สวยๆแบบนี้เลยไม่ทราบเนื้อ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมนะคะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ เหรียญนี้ สวยเดิมสภาพเคยผ่านการใช้งานมาเลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวยรายการที่ยี่สิบ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สองหนึ่ง เป็นพระปิดตาเนื้อกะลาพิมพ์นี้ค่ะ พระปิดตาเนื้อกะลาพิมพ์นี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆค่ะ เนื้อกะลาแห้งๆ เดิมๆค่ะ สภาพดี รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสอง เป็นพระมเหสวนเนื้อชินนะคะ เก่าๆแห้งๆ ผิวแห้งๆแบบนี้เลย นี่นะคะ พระมเหสวนเนื้อชินค่ะ เป็นเนื้อผิวเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยเนื้อชินแห้งๆ เนี่ยนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ แต่ส่วนตัวน้องก็ดูไม่เป็นนะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะคะ พระมเหสวนเนื้อชินนะคะ แห้งๆแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาท พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามทางช่องกันไว้เลยจะได้ไม่พลาดกันนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ ได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสาม เป็นพระกิ่งคองตะเคียนค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นพระกิ่งคองตะเคียนนะคะ สวยๆเก่าๆ มี มียันนะคะ ทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย เนี่ยนะคะ มียันทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย สวยเดิม มีเสียงกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่ง พระกิ่งกองขออ่าพระกิ่งคองตะเคียนนะคะ เก่าๆสวยๆไม่ทราบกุ ไม่ทราบพิมพ์นะคะสามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่นี้ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเขียนปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะ เนื้อทองแดงรมดำ สวยเดิมค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักค่ะ รายการที่ยี่สิบห้า เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักพิมพ์นี้เลย เก่าๆแห้งๆค่ะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยๆเดิมๆค่ะ สวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้เลย รายการที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบห้า รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบหก เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อสีเงิน องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อสีเงินปีสองสี่หกหกค่ะ สวยเดิมนะคะ เหรียญเก่า สภาพเคยผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะคะ เหรียญนี้นะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมารายการที่ยี่สิบหกค่ะ สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ พระสมเด็จเนื้อผงเก่าๆหนึบๆ สภาพเคยผ่านการใช้มานะคะ สวยเดิมค่ะ เนี่ยนะ เก่าๆหนึบๆแบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบแปด เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อสีเงิน เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อสีเงิน ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ เส้นเหรียญสวยๆ ขอบข้างดูดีนะคะ ขอบข้างดูดีแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบแปด สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปนะคะ เป็นพระบูชาวันนี้นะคะ วันนี้มีพระบูชามานะคะ พระบูชานะอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากนะคะ เดี๋ยวเริ่มจาก อันนี้แล้วกันเนาะ อันนี้นะคะเขาเรียกอ่าเห็นเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นตลับสีผึ้งนะคะ แต่ว่าไม่ทราบหลวงพ่อนะ ตลับสีผึ้งค่ะ มีรอยจานยันทั่วทั้งองค์เลยนะคะ เป็นหยกหินนะคะ เขาเรียกอะไรอะหินเหรอ หินหรือว่าหยกนี่แหละ อ่ะเนี่ยนะคะ เนี่ยนะ เดี๋ยวฟังเสียงนะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ เนี่ยนะคะ มีรอยจานยันทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย สภาพมาพร้อมฝาปิดแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ตัวฝาเป็นแบบนี้นะคะ ตัวฝาถอดฝาได้นะคะ ถอดฝาได้ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นหยกหินนะคะ แบบนี้เลย อันใหญ่นะคะ อันใหญ่ ความสูงนะคะ ใหญ่กว่าเหรียญสิบ เนี่ยนะคะ ความสูงใหญ่กว่าเหรียญสิบนะคะ องค์นี้นะ อ่ะ เป็นหยกหินนะคะ องค์ใหญ่แบบนี้เลย ไม่ทราบหลวงพ่อ นะคะ ตัวฝานะ ด้านในเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านใน เนี่ยนะคะ ด้านในเป็นแบบนี้เลย เขาล้างมานะคะ ทำความสะอาดมา เนี่ยนะ องค์อันนี้นะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ อันนี้นะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไป เป็นพระบูชาขนาดเล็กค่ะ เนี่ยนะคะ พระบูชาขนาดเล็กนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะ หน้าไปทางเชียงแสนนะคะ หน้าไปทางเชียงแสน สวยสภาพดีเลยค่ะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ เนื้อโลหะ มีน้ำหนักค่ะ มีน้ำหนัก เนี่ยนะคะ สวยเดิมแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ใต้ฐานเป็นดินสวยค่ะ ดินสวย เนี่ยนะคะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ องค์นี้ เจ็ดร้อยบาท เนี่ยนะคะ เจ็ดร้อยบาท องค์ใหญ่นะคะ องค์ใหญ่ องค์ใหญ่นะคะ อ่ะ เหรียญสิบเทียบเนี่ยนะคะ องค์ใหญ่นะคะ องค์ใหญ่มากๆเลย เนี่ยนะคะ เจ็ดร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เป็นเทวรูปเนื้อสีทองค่ะ เทวรูปเนื้อโลหะสีทองสีสวยแบบนี้เลยนะคะ สภาพ คือสภาพสวยเลยอะนะ เนี่ยนะคะ เทวรูปไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อ ไม่ทราบกุตรงใต้ฐานนะคะ เป็นการตัดช่อมาแบบนี้ นะคะ องค์นี้นะคะ เจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เป็นพิมพ์นี้ค่ะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าชีโบหรือเปล่านะคะ สวมหมวกชีโบ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ เป็นเนื้อโลหะสีทองสวยแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เนื้อโลหะสีทองสวยแบบนี้เลย สวมหมวกชีโบนะคะ เป็นพระบูชาขนาดเล็กนะองค์นี้ ใต้ฐานค่ะ ขนาดอ่า ใหญ่กว่าเหรียญสิบหน่อยนึงเนี่ยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เจ็ดร้อยบาทค่ะเจ็ดร้อยบาท นะคะเจ็ดร้อยบาท รายการต่อไปค่ะพี่ค่ะรายการต่อไปองค์นี้นะคะเป็นพระบูชา ไซส์อ่าเขาเรียกว่าไซส์อะไรอ่ะเนี่ยนะเป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้ เนี่ยนะเขาเรียกเป็นหน้าเชียงแสนนะคะน้องดูเป็นหน้าเชียงแสนสวยเลยค่ะเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ เนี่ยนะสีสวยแบบนี้เลยเนื้อโลหะมีน้ำหนัก ใต้ฐานเป็นดินค่ะ เนี่ยนะคะใต้ฐานเป็นดินสวยแบบนี้เลย นี่นะใต้ฐาน เนี่ยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะ องค์นี้นะคะองค์ใหญ่อยู่นะ องค์ใหญ่นะคะนี่นะประมาณนี้นะคะประมาณนี้ ขนาด อ่ะเนี่ยนะคะขนาด เก้าร้อยบาทค่ะองค์นี้เอาไปเก้าร้อยนะคะเก้าร้อยบาท แล้วพระบูชา องค์ใหญ่องค์สุดท้ายนะคะเป็นพระบูชา สูงเก้านิ้วค่ะสูงเก้านิ้วเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะ นี่นะคะหน้าแบบนี้เลยเนี่ยนะคะหน้าแบบนี้เลยหน้าเชียงแสนนะคะองค์ใหญ่นะคะหน้าตักห้านิ้วสูงเก้านิ้วนะคะ เนี่ยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะชมรูปภาพกันได้นะเดี๋ยวน้องจะ ถ่ายส่งให้ชมนะคะเนี่ยนะเป็นพระบูชาขนาดใหญ่นะคะตัวฐานนะตัวฐานห้านิ้วดินสวยมากๆเลยนะคะดินสวยมากๆเลย หนึ่งพันห้าร้อย รวมส่งค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะรวมส่ง เนี่ยนะองค์นี้นะ เนี่ยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะรวมส่งนะคะพี่ค่ะ อ่ะอ่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้นะพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจแอดไลน์กันเข้ามาได้ชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะสุดท้ายนี้นะคะน้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยค่ะทั้งลูกค้าเก่านะคะแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อี พี นี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ